สวัสดีครับผม Game buby อยู่นี่อยู่ในเกม World of Tanks โอ้มึงตายดิเหี้ยเดี๋ยวมันจะพ่อมึงอ่ะขอโทษนะครับ เพื่อนผมทำเสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เราอยู่ในรถถัง IS ในเกม World of Tanks ที่เป็น skin สีฟ้า ซึ่งมันคือ skin อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมไม่รู้ ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็น IS แต่ไม่ใช่ KV1S เพราะว่าผมอัด KV2 ก่อนที่จะมาเล่น IS งั้นเดี๋ยวผมขอเลือกโหมดก่อนนะครับ เอาเป็นโหมดอะไรดีนะ เดี๋ยวรู้สึกอยากจะจามขอจามไปเลยนะครับขอหยุดอ่านเสียง รถถังคันต่อไปที่ผมเล็งนั่นก็คือ IS-3 นะครับ หรือแปลเป็นภาษารัสเซียพูดแบบรัสเซียแล้วก็คือ
ลาโซลาโซอีดิซาน
โอ้ไก่มันได้ใส่ โอ้เดี๋ยว ช่างมาเถอะครับ วันนี้เราอยู่ใน map กรีกโบราณนะครับ
กรีกโบราณ
กรีกโบราณ
อ๋อ
มึงอ่านให้ถูกด้วย กรีกโบราณนะ
เค
เข้าใจไหมเพื่อน
เคสิริโบราณ
เข้าใจก็ดีแล้ว มา ก็คือ มาเริ่มกันเลย ชื่อเต็มของรถถัง KV นี่มันคืออะไรนะ อะไร ฮะ อะไร ปิดหน้าต่าง อะไร โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ เวอร์ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เพื่อนผมบอกให้หยุดอัดเสียงแป๊บหนึ่ง ทำไมแม่งแหลกจังวะไอ้เหี้ย โอ้ยควยแม่งแหลก อะไร ได้ คือแบบว่าเพื่อนผมมันมีอะไรจะพูดนะครับ
ควย
ควยอะพ่อมึงอะ โอ้ยกันไหลครับพ่อมึงอะ โอ
ผู้เล่นผมใช้รถถัง
้
KV2 นะครับน้องๆ
ครับ โอ้ยมึงแหลกจังวะ
ซึ่งเป็น tier 6แต่ก็ดีกว่า
ยิง
tier 7ของเพื่อนผมหัวโลนๆนะครับ
เอิมอย่าบอกทีว่ากูหัวโล้น โอ้ทำไมมันแหลกจังวะ ยิงเข้าต้อง400 damage โหลดตั้ง18วิถ้าเกิดใช้ปืนอีกปืนหนึ่งก็จะโหลดประมาณ 14.9 วิ
อย่างเช่นรถถัง KV2 นะครับ23 วิ
KV2 23 วินะครับ ถ้าเกิดเป็นปืนที่ยิงด้วยกระสุน HA ด้วยกระสุน HA 1,200 นะครับ KV2 เนี่ย จะ กูยังไม่ทันได้ยิงเลย มึงไปตายเหรอ โอ้มึงก็อำนวยการให้กูแหลกจังเนาะไม่ได้เหี้ยจูไม่ ซูรุกะ โอ้ ดาวาดราตรี หนึ่ง สอง สาม แปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะครับ
สี่ ห้า หก
ชิตรีเบลียดเชีย
เปลี่ยน
ไอ้เฮียนี่ไปตายซะ แปลให้แล้วนะครับ โอ้มึงหล่นมากลางดงตีนแบบนี้มึงก็ต้องเจอ 400 damage ฝรั่งเศสตายแล้ว
มีเปิดทีวีได้ปะ
ได้เลย ทีวีบ้านกูไม่ใช่พังเหมือนทีวีบ้านมึงที่เป็นจอสีเขียวสักหน่อย <laughs> เออ เปิดได้เปิดได้เปิดได้
เปิดไม่เป็น
มึงก็แค่ไปเสียป้าแล้วมึงก็เปิด
เปิดให้หน่อย
โอ้ย ตอนนี้นะครับ ผมรู้ชื่อจริงของ kv แล้วครับ ชื่อจริงนะครับ ชื่อจริงของ kv นั่นก็คือ เคเมนเวเรชลอฟ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ เพิ่งไปหาข้อมูลจาก YouTube มาเมื่อกี้ เคเมน โวโลชลอฟ ใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่ Tiger Kampfwagen Panzerkampfwagen ซิไทเกอร์ ตายแล้ว พูดชื่ออย่างเท่ ตอนแรกก็พูดผิดนะเนี่ย ไม่ โอ้โห เสียหน้าไปหมดเลย ใช่ไหมอบอบ
กบมากกว่า
โอ้โอ้คิวไปตั้ง3 คิวเนี่ย โว้วนี่ไงตะ ทำไมได้แค่9,000วะ ฮะ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่กูจะได้แบบนี้ โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้อ่ะทุกคนดูครับ การรับเกรดของผมใน IS นะครับ นี่เป็นไงครับ เป็นไง โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้ ดูสิครับ ดูดูดูรถถัง IS อันทรงพลัง สักวันสักวัน เดี๋ยวจะมาอัด KV1S เพราะแบตเตอรี่ผมเหลือแค่ 20% แล้วผมก็ขายมันไปแล้ว นี่คือการโหลดกระสุนของผมนะครับ AP 10 นัด HE 10 นัด ถามว่าทำไมถึงเอา HE ไป เพราะเนื่องจาก เดี๋ยวเกาะดัน เดี๋ยวเกาะป้อมปืนมันหนาเกิน ก็เลยต้องเอาไป เข้าใจไหม ไอ้พวก โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้พวกคนดีเข้าใจไหมที่เล่น World of Tank Beast
อีเมียนหมาขี้อะไปเก็บขี้หมาดิ
ไหนอ่ะ ว้าวนั่นมันช็อกโกแลตขอลานะครับ